มาฮอดแล้วค่ะ อามานะเพิ่งลงรถมา มากะฟ้าวพากันมาจัดแจง เอาไอ้รูปมานะมาเรียงไว้ก่อนค่ะ เพราะว่ามานะยังมาบ่ฮอดไปเมืองกับอาผู้เพิ่นอยู่ค่ะ ไปหาซื้อพวกไอ้มาอันตกแต่งห้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะ น้ำขิง
สวัสดีจ้า
ยำสวัสดีจ้าเบิ่งกล้องบ่ได้บ่ลูกย่านกล้องช็อตคือไอ้ปามบ่นี่ล่ะค่ะ มาแล้วมานะมาฮอดแล้ว ยังแต่อันเจ้าตู่ยังบ่ฮอดมาฮอดแต่ลูกค่ะ โอ้ย
นี่ก็ลูก
แต่ลูกมาสะก่อนค่ะ เจ้าโตยังไปซื้อของอยู่ค่ะ เอิ้นเรามากินน้ำแน่ไอ้ซ่านส่วนพ่อมันน่ะเรากะเพิ่นซื้อเนื้อมาแวะซื้อเนื้ออยู่รอบบ้านเนาะค่ะมาให้กินเฮิงๆมาหาพ่อหาแม่เพิ่นก็ซื้อเนื้อมาปั่นกินค่ะ สิพากันก้อยกับสิจุค่ะนี่ เนื้องามงามพี่น้องงามขนาด
ไปไปขอบใจหลาย
ชุดเอามาไว้
เอาเพิ่นเอามาเก็บค่ะว่า ที่ระลึกเพิ่นมาเก็บไปเป็นที่ระลึกเพิ่นว่ามันหลายแล้วหากสิได้ใส่อยู่ดอกค่ะ แต่ว่าจะเอามาไว้ส่วนบ้านส่วนหนึ่งเวลาสิใส่ก็จะสิเอาขึ้นไปอีกค่ะ ไปเอาพัดลมออกมานะลูกพัดลมหอยป่ามาเสียบทั้งนี้นะ
เอาไปชี้แล้วรับข้าวแล้วบ่
ดีใจน้ำลูกน้ำหลานค่ะมีแต่คนพักคนแพงโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อที่เมตตามานะครอบครัวมานะดีใจหลายค่ะบ่เคยพ่อย่าก็ได้ ดีใจหลายที่อันแม่ๆพ่อๆให้ความดูแลทั้งบอดโจซ้อนดย่าเพิ่นย่าสุภาพ สาวน้อยเพชรแพงให้โอกาสบักหลาน้อย ให้โอกาส ที่ได้ไปหาเงินหาคำมาให้ปู่ให้ย่าใส่น้ำใส่หนี้ใส่สิน เก็บกำไว้แต่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเพิ่น ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เด้อบ่มีแนวสิเว้าขอบคุณหลายๆค่ะ ส่วนอามานะกะ ว่าแม่มักขนมอันนี้มายามใดก็ซื้อมาฝากค่ะเทื่อละกล่องสองกล่อง
ไอ้คิมมานะเอาโทรศัพท์ขึ้นไปถ่ายไอ้คิมเนี่ยจะบอกเออ
อีหยังแน่ขนอีหยังมาแน่ล่ะค่ะทั้งเสื้อผ้าหน้าแพร
พอแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้วบ่มานาใกล้ฮอดแล้วบ่ลูก ไปถามเอื้อยดูว่าฮอดไส เออในแม่สิไป
ไอ้คิมบอกว่าให้เอาที่ทอดสองลูกอะเอาไป แขวนอยู่หน้าเฮือน ไอ้คิม เออเดี๋ยวจะขึ้นมาแต่งเอาหลายอย่างเลยก่อน เอาไป ยังคุณไม่ใช่
มันน่ะคือว่ามาแล้ว เอาคือว่ามาแล้วยังบ่เห็นรถ โทรมาหาว่าหันว่ามาฮอดแล้ว ใส่คือว่าอามานะมาฮอดแล้ว อันอาสุภูกับมานะบ่คือจังบ่เห็นรถ เพิ่นโทรมาว่าอันมันสิฮอดแล้วว่าซั่นก็เลยอันเอากล้องมา เอาคือได้กิน คือได้กินไว้แท้คือเอามาพร้อมกันว่าหั่น
มาหิวหิวหิว
เอา
หิว
พ่อมานะผัดยังซอยอยู่ทางนี้ผัดกินแล้ว เอาเนื้อมาพร้อมกันพี่น้องเอ้ย ร้านค้าผัดกินแล้ว
มามามา
เพิ่นฝากอามานะซื้อมานำค่ะ อยู่เฮือนผัดแม่นอัน พ่อมานะซอยอยู่ อยู่พี้ได้ใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง
ไหวซอยจุ
แจ่วขม
แป๊บ พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้เด้อ แซ่บบ่พ่อใหญ่ซาด
แซ่บ อร่อย
ยกโป้
จ้า
พ่อใหญ่แก้ว เดี๋ยวเบิ่งปากพ่อใหญ่แก้วกำลังซด
แซ่บแซ่บ
เด้อพี่น้องเด้อ
มาเลยกินข้าวเด้อทุกคน
นี่แหละค่ะ ร้านค้าอยู่ข้างเฮือนนี่แหละค่ะ เพิ่นก็ฝากซื้อคือกัน พี่น้องกันนี่แหละค่ะ อยู่นี่แหละ
ใบตุ่มก็งามกับลาบ
คักคักคัก
เบิ่งยายยุ่นกำลังสิคุยเด้อพี่น้องเด้อ
อุ้ย อุ้ย
กินเอ้ย กิน กินเพิ่นเบิ่ง แซ่บ
เหี่ยแตก
เหื่อแตกแล้วพ่อใหญ่แก้ว เหื่อแตกแล้ว
แซ่บหลายจนเหี่ยแตก
ว่าอันอามานะสิมาแล้วว่าซั่น อัน ยังบ่เห็นมาอยู่
นั่นมาฮอดแท้ เรียนก็ได้
บ่แล้วโทรมาบอกว่าอันใกล้ฮอดแล้ว พอคิดว่ามาแล้ว ฮอดแล้วก็เลยขึ้นมา เดี๋ยวก็สิลบลงไปใหม่ จั่งสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ ออกมาจากสกลแล้ว เพิ่นไปซื้อของ เพิ่นโทรมาว่าสิฮอดแล้ว ฮอดเฮือนเฮาแล้วว่าซั่นหั่น คือยังบ่สอด ว่าแม่นมาล่ะพี่น้องเอ้ย สิลบลงไปเฮือนใหม่ ว่าแม่นมาแล้วก็ถืออันกล้องมาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ยังบ่มาอยู่ ฮอดไสแล้ว เพิ่นโทรว่าหั่นฮอดไส โทรถามดูเพิ่นมาฮอดไสแล้ว